สวัสดีค่ะ พามาดูวิธีหากินของพี่หลิวหลิวกับคุณยายสายซิ่ง แล้วก็ลูกหลานกันนะคะ นี่ค่ะ
อาจจะรถมาติดข้างนอก
มาแม่เล็กนะคะ และสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่หลิว
สวัสดีค่ะ
พี่หลิวเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ กุลสตรีค่ะ
นี่ค่ะเราใช้อวนนะคะ ต่อกับรถไถ ยายคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดูนี่ป๊าป๊าชอบแนวนี้มากเลยนะป๊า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 นี่
ตอนนี้มีแรงกันทุกคนช่วยกัน
ป๊าป๊าสวัสดีครับก่อน
จะได้
ป๊าป๊า
เอา
อู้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 อุ้ยไอ้นั่นออกด้วย
กูไหม
อุ้ยนี่คือเขาเรียก
ค่ะ
แมงอะไรนะคะ
เต่าโอ้เมนดาได้ด้วย
ป๊าป๊าไม่สวัสดีเลย
ดีอะไรจับอยู่สองสามมือ
อ๋อเหรอ
ผมไม่ได้กิน
นี่ค่ะ อือหือ
หอยหอยไหมไม่เอาเนาะ
วันเขา
หอยเอาไว้เผา
เอาแต่อันใหญ่
อันเล็กไม่เอาเร็วกินละเน่
ๆไว้ละจุ่มเย็นเนาะ
กินละ
ต้องเอาหรอกน้อยน่ะ
โยตาทมมนโยตาทมนี่
พี่หลิวได้อะไรคะ
ปูเรือค่ะ
อะไรนะคะ
แมงดา
ดาบตู
แมงดา
ภาษาเขมรเรียกว่า
กบไปนู่นเลย
พี่หลิวภาษาเขมรเรียกว่า
กระดาษตูค่ะ
อะไรคะ
ปูเรือค่ะ
ปูเรือค่ะ ปูเรือกระดามตูเออโนได้เยอะมากอ่ะ
อันนี้ทดสอบก่อนเฉย
บอก
เราให้บางอันนี่
อืม
บะกัดปตีนลังตัวลึง
เม่นลวจุลพองเนาะพี่หลิวหันมาหน่อยค่ะ คุณพี่เก่งเนาะ
ค่ะ
เออ
รับได้ทุกอย่างค่ะ
เราได้ทุกอย่างใช่ไหมคะ เมื่อกี้กระโดดเหมือนแมงป่องกระโดดเลยค่ะ ดูยายดิฉันค่ะ เท่ไม่เท่ค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบต่อไปว่าเราได้เยอะขนาดไหน นี่บรรยากาศบึงบัวนะคะไม่ใช่บึงที่เขาหาแมงตับเต่ากันนะคะ ตอนอาทิตย์ที่แล้วพากันมาเอาอยู่ มาเอาได้เยอะมาก แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู เลยวันนี้มาเอากันรอบสองค่ะ นี่บรรยากาศอยู่ถ้ำป่ามีรถไถมีปิกนิกนิดๆหน่อยๆนะคะ โอเคค่ะ มีมาในครอบครัวตัวเองนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ
ไปยื่นมันครับค่อยๆ
ค่ะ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 
ลบก่อนค่ะ
อันนี้รอบแรกค่ะ ทดสอบดูก่อนค่ะ พี่หลิวไปแล้วค่ะ
พยายามบอกว่าให้มัน ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้รถมันลึก รถใหญ่มันลง
ไม่ได้ยินหรอกเสียงรถไถ
ไม่ได้ยินหรอก ขับรถไถอ่ะทางมุดตกออกลงออกลง
ยินไม่พอ อายุด้วย
โอ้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 
โอ้จะแต่เป็นเจ้าโอ้แต่ เอาไทย
อันนั้นแกยืนอยู่บนนั้นเลยบ่
ยืนอยู่นั่นแหละ
ยืนบนคราดน่ะ โอ้ทำไมแกเก่งจังเลย ไปรอบบ่แล้วก็กลับมาบ่
ปลาอยู่ในตะกร้าใหญ่ ข้างล่าง
นี่ค่อยเท่าไหร่นะ
พี่หลิวทักทายหน่อยค่ะ โอ้ยลิ้นห้อยเลยนะคะ นี่นะคะเปลคะพี่ไม่เอาบุหรี่เข้าช่องพี่นะคะ เอาบุหรี่ออกค่ะ ป้าดพี่สาวฉัน
นี่
พี่หลิวหลิวไหวไหมคะ
สู้ตายค่ะ
สู้ตายแบบไหนคะ
ตายแบบแอ๊กแอ๊ก
<laughs>
พอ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 
โอเคค่ะ เรามาดูกันรอบนี้ อุ้ยหอยตัวใหญ่มากนั่นน่ะ
เดี๋ยวมา จุดบุหรี่แล้วตอนนี้
แม่ไม่ต้อง
โอ้
เร็ว
โอ้ยายฉันอึดมาก
เดี๋ยวรอ
อัดลอไตตี
นู่
เปลวกระอัน
มาได้
นู่
โอ้นุ่มแกอัดนั้น
เชิญนะ นามุย
อัดทมเลยอ่ะ
คนอย่าอัด
มัดทองเดียว
เดี๋ยวแป๊บยังไม่ได้มัดเดี๋ยว
ถ้าซื้อเขาแพงเหมือนกันนะเนี่ย นิดเดียว
กระแสอะไรทรายมันนุ่มมันเจ็บ
นี่โอ้พี่หลิว นี่ตัวมันเป็นอย่างนี้ตัวมันเป็นอย่างนี้นะแมงตับเต่าตำน้ำพริกอร่อยมากค่ะทอดใครกินเป็นบ้างคะ นี่อยู่ใต้ใบไม้ ไปเร็วเดี๋ยวจะจับ
ใครกินเป็นบ้าง ใครหาเป็นบ้าง
โอ้ไม่กล้าจับ นี่
ปกิจจุดะค่ะ
ទេបងលឺទៅវាត្រាក់អន្ទឿននេះប៉ះដៃ
นี่
ចាប់លុត
โอเคค่ะพี่หลิวคะ
ฮะ
นี่ค่ะข้างหลังพี่อะ
อันนี้ตัวผู้นะคะมีเข็ม
ไหนไหนแบบไหนเอาให้
นี่ค่ะมีกระดอค่ะ
ไหนคะไม่
นี่เข็มค่ะเข็ม
อ๋อ
នេះក៏ដល់ គឹមតូត
ถ้าตัว ถ้าตัวเมียเหรอคะ
ตัวเมียมีตูดค่ะ ตัวเมียมีตูด
<laughs>
นี่ตัวเมียค่ะ
ไหนคะ
อันนี้ตัวเมียกระเทยจับนะคะ
<laughs> แล้วกระเทยมีอะไรคะ
มีเจียว
เจียวกับไข่
เอ้ย ค่ะโอเคค่ะพี่ก็อยู่
เจียวกับจู
<laughs> มาดูรอบที่สาม
นี่ดำบอกนะ
เราขึ้นรอบที่สาม
ได้แล้วปลา เออเอาค่ะเอาครบไงกระดำทุก
เราขึ้นรอบที่สามแล้วนะคะเรามาดูกันว่าเราจะได้เยอะแค่ไหน โอเคค่ะ
เลี้ยงไตรตรา ละเอียด
ยายยายนี่ นู่นนู่นนู่น
แต่จอลกระแสแต่ตระมาแต่ตระมา
ไอ้จังไอ้จังหยุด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 
กระแสวะโอ้ย
ไอ้ทัศน์สอ
โอ้มัน กบค่ะกบ
อดกินนะอด สู้
ទៅចូលមើលមកពេលតា ជួយទៅ
ไปลึกๆเลยค่ะเดี๋ยวให้ นี่ค่ะ
เก็บ
ស្ដីសតនេះតែត្រីម៉េចវេទុកគ្រូ
นี่ค่ะ
ปลาหมอปลาครับปลากะลีโอ้ปลาหมอ
กำลังเก็บสนุกกันเลยค่ะ
ปลาเสียบาน
กนุยตึ
ปลาบานมูตี
กนุยตึ
นี่ตรงนี้ลึกเท่านี้นี่เท่าฝ่ามือนี่
อ๋อป๊าป๊าชอบเนาะแบบนี้
ไม่ชอบอ่ะ ฝึกไว้ไม่อดตาย
อื
สอน
ม
ให้ตกปลาไม่ได้สอนให้ซื้อปลา
ដាក់ប្រភពមួយមួយវិញបាត់ได้ដាក់ណា
อันนี้ปลาอีสนะคะ
ไหนไหนดูหน่อยค่ะ
อันนี้ปลาอีส
ปลาอีสพี่ไปแล้วนั่นไงตรงมือพี่อะตัวใหญ่มาก
นะ
นี่ค่ะ
ក៏មកទៅក្លែកនេះ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันรอบต่อไป
แต่เริ่มได้กี่ที
នៅគ្នា
รอบที่สี่
នៅបាន នៅ
ที่สี่หรือที่สามวะที่สี่นี่แหละค่ะจำไม่ได้เลย
ត្រង់
นี่ค่ะ กำลังเทแล้วค่ะ บรรยากาศเมื่อกี้เราไปเทตรงนู้นเนาะ แล้วก็มากลับมาเทตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้ ไปแล้ว ตราทำไมเนาะ
นี่แม่ตุ้ยนี่นี่นี่ คือตัวไง
จับโม
หัวอะไรเห็นจับเนาะ
ใช่บนเลย
ผักติ้ว เตาโบราณยายกำลังก่อเตา มดแดง เดินมาแล้วนะคะเดินมาแล้วนะคะ
ผมตอนนี้เจ๊งอ่ะ คือผมโจ
ถ้ำป่า
เนี่ยเขาใช้ ตาย
ไปแล้ว
อะไร
ไปแล้ว
อันนี้คือ เสี่ยจงนะคะเป็นคนขับ
ไม่ใช่กระดานตู้รูดแล้วบอก
นางอยากลองค่ะ
หนู
นางอยากลองเมียน้อยเสี่ยจงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> กับมอเตอร์ไซค์ห้างของนางค่ะ กับมอไซค์ห้างของคุณนายหลิวค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนางค่ะ มอไซค์ห้างคันนี้ขับสองคนกับจี้หาจะตายเขาเป็นคนซ้อนจี้เป็นคนขับ นี่ค่ะ <laughs> แล้วนางก็
เลยอาบใจอยู่เนี่ย มือมืดหมด
นี่ค่ะ เราก็ได้มาเยอะแล้ว อันนี้ก็คือกุ้งเศษกุ้งแล้วก็เก็บไป
โอ้ตกหลุม กินมันเมื่อบ้านเนี่ยกลกเลย
เร็ว
เกิล
เร็วเร็ว
นี่ค่ะ
พอแล้วหยุดหยุด
ส่งมายายตอบมา นี่
ส่งโอ้ย
ส่งกระคบยาย ยายปรับโกนนะส่งโอ้ย
ส่งโอ้ยโอน
หลังจากเราหาเสร็จแล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุนิดนึง เกิด ไม่ใช่อุบัติเหตุเราเกิดการที่ว่ารถติดค่ะ พี่หลิวขับไปตกหลุมอยู่ข้างในตรงนั้นที่เขาวงว่าห้ามวนเข้าไป แต่ดันไปนะคะ ก็เลยไปเจออุปสรรคนิดนึง เห็นไหมคะ ต้องเป็น เรียกว่าไงนะคะ ต้องเป็นคุณยายแล้วก็คุณแม่เล็กนะคะ คุณเสียนะคะ พี่หลิวกำลังจะพากันไปยกค่ะ คู่หู เมียน้อยกับผัวอะไรนะ
เอาลงมือสิครับ
อ้า
รออะไร
ย
นึกว่าจะทำอะไร
นี่ได้หลายถุงเลย ยายกำลังจะไปขาย โอ้เฮงเฮงยายขาย ไปกำลังจะไปขายกันกับยายนะคะ ถุงละ20ใช่ไหมยาย
ถุงละ20ถุงละ20 บาท
ถุงละ20 บาท เอาไปค่ะ ไปค่ะ บรรยากาศหมู่บ้านนะคะ โอ้โห โอ้โห
พาไงพาน้องมายืนติดถนนแท้
โอ้โห
เอาไปใช้ลูกพี่ก่อน
เอามาขายลูกพี่ก่อน ลูกพี่สั่ง ไป ตามไป
ช่วย ยายเชียนไปไหนอะ
แล้วถุงหนึ่ง
ก็ขบ
ได้แล้วถุงหนึ่งวิววิว
เอาไปให้ยายหนุนเอาไปให้ยายถุงละ20เอาถุงเดียว
ขอบคุณค่ะ ไป ยายได้2ถุงแล้ว ประคบ 20 บาทเอาไหม20 บาท
เย้ น่า นะค่ะโตตาม
ยายไป ไอ้เอ็งมาเอาเต้าไอ้ไว้บาทที่รถลวตา
อีหกเองไงแม่หกเปียกกันแต่ไม่เลย
เน่กินแต่บะตากมาเฮ้ย
ไหนเฮ้ยวันนั้น
ถุงละ 20
มีตังค์จ่ายพี่
โอ้ยคุณยายดิฉันไปขายของนะคะ ไม่ได้ให้ไปความค่ะ
ลูกค้ายังไม่ให้ตังค์เนาะ
อ๋อเท่ไปเท่ดูค่ะถุงเท้ายัด
เหลืออีกหน่อยนึง หมดไปสี่
ยายขาตั้งยายขาตั้งเจ้าพิทักษ์ขาตั้ง
แค่ตรากินติ้งบอกครบไหมเออ
เต้กิมกิมติงเต้เต้เต้ เลี้ยงกับครบพี่บ้าน
เย้บางใครเยี่ยมอ้อยมันเนาะเราเขา ยายเปิดยายเปิด
อันนี้ ยายแกไปกินยายติ๊กกับครบยาย นื่นเต้กับครบกับครบ
พี่บ้านบ้างพี่บ้าน
กับครบพี่บ้าน นี่ กับครบพี่บาท
ถุงละ 20 บาท จะเปลี่ยนเนาะเอง
แต่มันโอนตังเอาจะเด้อชบโมไปก็ใจมัน นี่
อุ่นนั่งใจไหน
แล้วลื
เด็กกินแม่หรือมูล
ลูก
เป็นจะมีชูลได้
บางเมียเปลี่ยគ្នាបង
เธอโอ้ย
មួយទៅ អូ
นี่
โอ้มีเหแกงกับมีเห
ច្រកមីឈ្មោះលាយគ្នាហើយបងផ្លាក់គ្នា
ហើយនោះនេះអីដាក់លីងគីរួចភ្លេចវាផ្លោច
លូ
ណា
เลย
โนไปนี่พี่บาท
អូអូភ្លេច
โอ้ตัวยังจะมายกโปรเขาจะเพื่อนแต่ว่า
យកខាន់គិតឡៃទៅយោដេញក្រោយទៅ
กี่ถุงคะ
เหลือ5 ถุง
เหลือ5 ถุงป้าดยาย
สี่ถุง
นี่จอดร้านค้านะคะเหลือกี่ถุง4 ถุง
ทุ่งหนึ่ง
เอาถุงหนึ่ง
อีตัวตะการ
ที่บ้านโฮมคลองกันอยู่อย่างนี้
อ๋อทุก
นี่ก็1 ถุงค่ะลูกค้าคนนี้ ลูกค้าคนนี้ก็เอา1 ถุง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ถุงหนึ่งสุดท้ายสุดท้ายจะเป็นผู้โชคดี แล้วยายหมดแล้ว ตอนนี้เราก็หมดแล้วนะยายเนาะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็มาช่วยขาย บาย บรรยากาศ เลี้ยวเข้าไปค่ะ